บ่แม่นกินขึ้นจังนานหนูเลยวิว
มองเห็นนะนุตักเยอะ
นาโนแย่งกินให้หมดเลยให้นาโนแย่งกินให้หมดเลย
อ่ะอ่ะ
เมื่อกี้นั่นหนูว่าโอ้ยกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยไม่จะไม่หมดเลยแล้วแต่อยากจะกินให้มันหมดเลยมันยิ้มไร
เมื่อคืนเนี่ยเขาบอกว่าอีกสองชิ้นนั่นเราไม่ยัดไม่ลงแล้วอ่ะ
นะเขากินให้ก็กินไป
แบ่งกันแบ่งกัน
แบ่งในแอลด้วยลูกป้อนในแอลหน่อยเลย อ้าวของในแอลนะเนี่ย
ยิ้มหวานแล้วยิ้มหวานนะอี
ป้อนน้านุชหน่อย
อืม ถ่ายรูปไม่ดังแก้เขาไม่เอาด้วยนะ
ไม่มีเสียง
เออ
เขาต้องใช้แท้
หนูกินอะไรคะน้องวิวกินอะไรลูก กินอะไรคะ
เอาไม่กินเอาเยอะๆนะนุช
กินอะไรเอ
กินตั่วกินตัว
ย โอ
นายแอลไม่กินจ้ริงๆใช่ไหมเนี่ยเนี่ย
กินเลยกินเลย
หมดแล้วนะ
ให้น้องวิวซื้อมาให้ใหม่นะ
กินกับน้องวิวพอแล้วล่ะ
น้องวิวซื้อมาให้ใหม่นะลูกนะ ซื้อมาแทนเลยนะน้องวิวอ่ะ
น้องวิวเยอะไปลูก
ปอนมาจะกินอะไรมาให้นุชมานุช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 มา
ให้นานุชตักให้นานุชเออ
เพื่อจะได้สำเนาบัตรป้าละนองอ่ะ
โอ้ยเก่งจังเลย
เออนานุชกิน
โอ้ยชิ้นใหญ่
ไม่พี่ทำสรุปคอมไปแล้วไงพี่จะได้ส่ง
ชิ้นใหญ่ น้องวิวกินชิ้นเล็กๆก็พอ อืมอร่อยมากเลยอ่ะ
ไปไปไปเขากะอันนี้
โอ้ภูเขา
ให้เราอยู่ไว้สองอัน
สูงเท่าภูเขาเลยอะสิ
ในภูเขาอยู่ไหน
เนี่ยช็อกโกแลตอยู่ข้างล่าง
ป้า ใครมา
เอาไว้ตรงนั้นเลยค่ะ
ป้าอะไรลูกป้าอะไรอ่ะ
นานุช
ป้าอะไรอ่ะ
แม่จ๋าทำงาน
แม่จ๋ามากินไอติมกับน้องวิวหน่อย
โน้ตเมื่อกี้พี่ก็ว่าเงินเกินมาพี่ต้องมาจ่ายร้อยสี่บาทของป้าละนองนี่นะใช่ไหม
เออ
ร้อยสี่บาทที่ต้องเอามาใส่อ๋อเจอละเจอละว่าเงินเกินมาอะไรร้อยสี่บาท
หน้าร้านเออ
เออ
บางบอกว่าจะส่งแฟกซ์มาไม่เห็นวี่แววมาเลยโทรบอกแกหน่อย
เออ
วี่แววไม่ใช่พี่แวว
นาเวล
ฉันอยากบอกช็อกโกแลตบอกไง
นุช จ๋า ยังไม่สีถามไปยืนยัน
ถามมาเลยกินอยู่
น้องวิวไม่ต้องตักเยอะ ให้นานุชให้นานุชเออให้นานุชกิน
ส่งไปเลยน้องเขาเขียนเอง
การหันช้อน
จะเขียนเองหรือว่าให้พี่สีเขียน
อืม
โอ้ผิดตาโบไหนเอาถ่ายรูปผิดตาโบเหรอ